แยกก็ใส่บ่ได้ยักทางนั้นเลย
ต้นเงิน
โอ้เบิ่งให้ซุมแม่บ้านให้ซุมแม่
มื้อนี้เฮ็ดต้นเงินต้นเงิน
นี่นะ ลวดแดงไอ้ขึ้นถูกกว่า
นี่แหละต้นเงินแบบนี้
ดีอยู่มันบ่มี
อีหยังไงเบง
ลวด
เอาเขาไปซื้อแล้วเฮียนผู้ใดมีหึ
ก็นั่นเลย
ว่ามันมีอยู่เฮียนไม่ใช่แหละเพิ่นเพิ่นบ่เห็นหัวมันเอา
ลวด
เจ้
ไว้
ลวดอันไหน
ลวดดำ ลวดดำ
ไปเอาลวดอยู่หันไปหา ดูบันไดเด้อ
โอ้อันนั้น
มันเกี่ยวอยู่ขาเด้อ
ตัวซอดน้ำตอก
นั่นน่ะบันไดโอ้นบันไดอยู่
เอาขึ้นไป
ยกกองไม้น่ะ นั่นน่ะบันได
บันไดเหล็กบันไดเหล็กบันไดเหล็ก
กองไม้น่ะ มีลวดอยู่นั่น
ไปไปไปแอนเบิ่ง
บักแหลม เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะโอ้
แหลมมันมันวนอยู่ว่า
เออมันวนกันล่ะเอามื้อเช้ามันมาเฮากับหยังวะ ที่แท้หมาตัวน้อยๆเนี่ยมันเป็นแม่เซิง
ว่า มาสอนสุรีกับบ่ฮู้ว่ามันเซิงเพิ่นไปฉีดยาตัว
โอ้
มัดแม่งเลย เลือดตกได้
เพิ่นก็เห็นตัวอย่างตัวเก่านี่ตัวเห็นใส่ลวด เขาบ่ต้องใส่ลวดก็ได้ คันอยากใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะคันเฮ็ดคืออย่างเพิ่นนี่นะ นี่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 เดินไปนี่ ย้ายย่างไปนี่มั้งคั่นน่ะ
นั่นเราขอที่ขั้วบ่สิ นี่อย่างนี้
เออนี่ล่ะเราย่างไปคั่วน่ะมั้งคั่นน่ะ
ก็เลยไปต่อแก๊สให้เพิ่นเบิ่ง
มันมันมันอื่นบางเลี้ยงขายตัวตัวที่ใหญ่
ว่านพากันดังเตาถ่าน
ขายรถบ่มีที่เลี้ยงเขา
อิหยัง
เอ้ย
เฮ้ย
บักแอม เฮ้ยสิไปเฮาเขายังไงเนี่ย
ไป
มันห่วงผู้สาว
แกงเอาไหมเอา
เนี่ยหมู่บ่ได้มาที่นี่ เราเฮ็ดกันสมปลาให้ลูก
อืม
สั่งให้แตั้งหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้ต้องเอาสูตรนี่ก่อนตัดกกตัดไปกันเนาะ
ตัดไป กกก็จะเป็นขา จอเงาก็จะดีดอกเที่ยวไอ้ซื้อห้าขามันเขี่ยลง
อืม
ห้าขาออกมันก็ต้องเขี่ยลงอีก
อันสั่นนั้นมีอันน้อยอันใหญ่เนาะอันสูงอันต่ำ
เอาค่ากันหมดเลย เป็นซ้ำถ้าบ่มักก็จะค่อยตัดลงอีก
โอ้ ย
เอาจะไปใช้ยาย เอา คือบ่เกี่ยวเฟี้ยงอยู่นี่ อืม
โอ้ยมันคือทางขับมาบวก
เดี๋ยวมาครับ
หวดมีผู้ใดพากินวัน
โอ้ยกินหมดกิน
มันใหญ่โพด
กินมาหมดน้ำใหญ่ ผู้ใดเฮ็ดนี่เดี๋ยวสิถามว่าผู้ใดเฮ็ดนี่
เล็ก
เอาที่ที่กันได้พอ
มัดกับคนแหนพ่อพ่อไม่เรียกได้
เอาตัวอย่างซื่อๆ
แต่ราคาฟรี
ที่แม่
มัดไหม
อันนี้ เพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่างไว้ซื่อๆมาแปลงไหม
บอสเดี๋ยวลวดที่ดอก เดี๋ยวลวดที่เอานี่มัดก่อน
เออ
ติดตามด้วยลวดนั่นละ
ลวดลวดอันปิ้งไก่มันเป็นแต่แน่นบ่ใหญ่เวง
รักประหยัดมันมันบ่มี
เอาลวดดำแล้ว
รถดับเที่ยวแท่ง
เอาอยู่นี่ดิ
มันลวดดำมันที่แข็งได้เวลาหมุนมันที่
ลวดปิ้งไก่มันเมื่อยออกเด้
แมน
ตัวนี้มันมันเป็นขาดขาดไว้
ไอ้นี่บิดมาได้ ขาดเลยเขี้ยวเนี่ยขาดเลย
ครบแน่มันสองสามเส้นด้วย ครบเท่าไหร่ก็ได้
มันว่าแม่นลวดจะมาเกี้ยวอันนี้เนาะ
จังสิมัน
แล้วไม่ได้ซื้อมาแล้วกันเอาแล้วมัน
มันเฮ็ดบ่ได้แล้วมันน้อย
เออ
ซื้อมาแล้ว
เฮ็ดขาด
ปิ้งไก่
ซื้อมา
โลดเอาหลายๆ
เขามัดปิ้งไก่เลย ตั้งหมูไอ้ไอ้ไอ้เฮ็ดหมู
มันเมื่อยออกอะนะ
เอาหลายๆชั้น
หลายหมูมันจะสามบาทมัน
มันคิวบ่ได้มันน้อย
ไปซื้อแล้วไงเวง ซื้ออยู่อุบลหมดแล้ว
เนี่ยนี่แหละมีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เห็น บ่เห็นน้ำผัว
เพิ่น เพิ่นเอามาไว้แต่ขายหรือว่าเอามาไว้แต่หยัง
ตัวดำนี่พ่อมัดก้อนกันเลยตัวนี้
มาไว้
เอามาไว้แต่ขายบ่
เออมันพอดี
ไอ้
หามันได้เปลี่ยนเมือง
ผู้เอาลวดมาไว้ไสบ่
เออ
บ่เห็นเมียบ่เห็นน้ำผัว
ว่าโทษถามกัน
ครับเพิ่นบ่
โอ้ยคนหาดอกเลี้ยงเห็นอยู่สินอยู่เฮียงนั่นละ
นี่เอาอันนี้มาเลย
ของมันหลายเลย
ทีมมีอันเดียวเดียว
โอ้เอามาอันเดียวเนาะ
มันมีอันเดียว
อืม บ่มีเด้อันอันอื่น เอา
โอ้บอกสำลี
เขาถึงเหี่ยวใส่ได้ระวังเด้อ
ยิ้มมานำเลยเด้อ
ผมนิทานสู่ฟังเนี่ยมันเป็นหยังคนมักเหี่ยวใส่ล้อรถ หมานี่ล้อรถกับต้นไม้นี่ อย่างใส่รี่แหลม นี่นิทานมาใส่กรุงเทพ
รอรถก็ปวดมาอยู่
โอ้ย
เอ้อ
ตามจานกล้องไปแล้วเรา
มัน
มีท่าหลาย
<laughs> แขนกล้องไปฟอกไต
ท่านดีแน่นอนขนาดนี้ เออคืออยู่ดอก เนี่ยเอาตุ้มตัดแล้วนี่ไปมัดบันนี่
ไม่ยัง
สิบ่คือเนาะ
คือคือคือ
เอาไล่ลวดได้ไหม
ไม่ได้ไล่แล้ว
บ่เอาลวดอันต้นนี่ก็มันเอาด้วยมวยก็ต้องเอานี่มันค่อยงาม
เจ็ดเจ็ดดวดดวดก็ ตั้งค่อยปัดดึงออกน้ำมันหนวดนี่
เบิ่งใน TikTok อันที่เขาออกข่าวอัน TikTok ไปเหี่ยวใส่ล้อรถบ่พอหานาทีเลยตายเลย มันเอายาหยังใส่ไปเนี่ย
อุ้งอิง
หมาตีตาย
อืม
มาแล้ว แยงใส่ออกมาล้มลงเลย
นี่เป็นยังไงเหรอเขาเอายาอย่างใส่
อ๋อมันมียาได้หั่นเนาะ
หมาเหี่ยวใส่ล้อรถบัดนี้หมาตาย
ครับ
เอา
เขาก็จับไปเลย แต่ว่ามันมียาอย่างว่างไว้
อืม
อ๋อ
รถขายแตงโมรถขายปลาไว้
อันเดียวม้วนทำไมนะครับ ม้วนบ้านตัดเออ มันแสดงว่าที่มีอันเดียว
เดี๋ยวมา
เอา ไม่ยังก็กิน
พอครูเสิร์ชเอาชีมมัดลวดมานำเด้อชีมมัดลวด
ไปเอาอยู่ในกระตาเลยเย็นเย็น นั่นในในซาเล้งเอามาเอามาน้ำดูกิน
เออพอดีตัวมันไปมัดค่อยกันแล้วไว้กับเฮ็ดทำไมตัวแล้วไว้ก็นอนเว้นนั่นตัว
กินอยู่แน่นะมา นี่ว่ากิมล็อกว่าจะมาสวมมัน
อืม
เตาแก๊ส
ได้บ่ได้ซ่อมซ้ำ
ผมบอกมันไม่ใช่เลย
อืม
เก่ามัน
คือเออคืออยู่บ้าน
หูตันบ่ล่ะ
นั่นฝีมือ
เจ็บแง่ก็บ่ได้เอาลมไปเป่าลมก็
ได้ไปฟัง
ใช้ได้ใช้ได้
ถังลมก็ใส่บ่ได้
โอ้ย
หวง
เคยเนาะ
หวงแล้วว่ามีแต่ข่อยได้เฮ็ดงานแล้วกัน คือคืออยู่
ยายพรยายพร เฮ็ดต้นเงินใหญ่ให้จักอันนะ
ต้นเอาไปพ่นพ่น
ต้นเงินใหญ่
พูดเลยพ่นพ่นไปพ่น
คุณแม่สูงจักสองสามเมตรไหม นี่แหละซ้ำนี่แหละนี่
หืม เอามีนี่ขึ้นไปสิวะ
ที่มันผลิตเองเนาะ
ผลิตไม้ตัวนี้แม่ ผลิตเอาเอาไม้เสริมไม้ตัวนี้
เฮ้ยเอากุญแจกุญแจมือผู้อยากเนาะ
กุญแจตัวนี้ โอ้โหเนี่ยฟันเดี๋ยว
นี่แหละเราเป็นสร้างเนาะ
มันบ่อึดได้วิธีประยุกต์ใช้
อืมคมดีกว่า
ไอ้ดูยายเวง
ครับ
เบิ่งยายพรเบิ่งดู เบิ่งอ่ะ เดเบิ่งดู
เอากุญแจ
โอ
แจแหวน
้
เจแหวน
เอ่อ
คมดีครับ
มันอยู่กับวิธีหัวสมองคน
ผู้เป็นสร้างมันเฮ็ดได้เบิดเด้
ของเขาดีแล้ว
เพื่อนเอามาล็อกอะไรหัวน็อตได้นี่
อืม
ความคิดเพื่อนน่ะล็อกหัวน็อตได้นี่ว่าเป็นน็อตแบบนี้นะ
กุญแจกุญแจนี่ตัวนี้เป็นกุญแจ
เอออันนี้เป็นกุญแจนี่
อืม
ตัดกุญแจเฮ็ด
ใช่
อืม
เกมหลายเลยพ่ออยู่เรื่องเฮ็ด
โอ้ยบ่เอาหรอกซื้อซื้อเอาก็ได้หรอก
เสียวอะไรเนี่ย
ซื้อเอาก็ได้หรอกกุญแจหัวน็อตเสียดายทีม ทีมนึกเป็นร้อยแล้ว
เอา มัดลวดไว้ตัวนี้ ได้ปะ
ว่าได้แล้ว
ได้เหรอเนาะแต่ว่ามันคม
ได้ก็ขาดแน่เลยเกี่ยวมันคมนะ
มันคมโพดดิ
แต่เขารับออกคมบ่คมหรือวะอยู่กับเขารับออก
หนีบสายไฟได้ปัดเลยแหละ
แล้วหมุนได้อยู่
เออ
แต่มันหมุน
ผมไปประเทศไทยครับ
หมุนมันมันมันว่าจับจริงๆ
อืม โอเค อืม
แต่ก็ได้อยู่
ได้บ่ได้นั่งบ่ได้เสื้อดีบ่บ่
ได้อยู่ได้ได้
บ่ได้ข้านไปเฮียนอีกน่าได้มาแล้ว ท่านไปแล้วก็เรียกนอนเว้นท่านนะ
อืม
บ่ได้ไปอยู่เดียว
ไปแล้วมันบ่จากมากสิ
ไปแล้วมันเปลี่ยนใจนะ
มันอยากง่อย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะผู้ใดเนี่ยบ้านผมบอกว่ากลับบ้านได้แหละจะไปบอกกัน
ยันบ่กลับ
สำคัญเด้
คือจะคล้องดิ
ไปแล้วยันบ่กลับ
มันก็คือเจ้าของไปแล้วไป
ไอ้ยังสาวคือเห็นยางออกมาแล้วบ่
ยันคือเจ้าของสิ
เออ
แค่สาวคือเห็นเรายางออกมาแล้วคือบ่ทันฮอดสิ
ไปแล้ว
เอายาวซ้ำกันมันก็ได้
เป็นหนังกัน
คือทางมาสมมติมือ
ไป
ยาวตัว
ย่าสาว
แนวพวกกันอยู่เคยเฮ็ดเพี้ยเพี้ยงาขาออก
นี่ก็เที่ยวแม่ขาวออกจากกัน
ไอ้รุ่นตัวนั้นเลย นี่นี่ยังเอาไปใช้นะห้างาขาออกมันเพี้ยลงอีกแม่นบ่ล่ะ อันนี้เราตัดแล้ว
เป็นขา
ประมาณนี้ละ
ก็มันก็มัดออกเลยแล้วเนาะ
โอเคอยู่ เขาก็ถ้าว่ามันต้นสูงเขาก็เฮ็ดช่วงขาลงกว้างออกอีก ก็ได้ นี่เป็นไม้ไม้เลยมีว่าคนมาตัดต่อ พุ่มไปไหน
มันคุ้มโพด
คมปวดเลยเพิ่นเดี๋ยว
อย่า
ตัดสายไฟแล้ว
อย่าไปกำแห้งตัว
เดี๋ยวมันเขา
มันว่าถนัดแล้วมันเคยเห็นมันยาว
เฮ็ดได้อยู่มันบ่คมลวดขาด
เป็นที่หาเอา
ตัดลวดดีโพดเลย
กลางไฟเนาะ
คุณไม่มีหอดทั้งพี่ก็มีหอดอัน
ไฟเฮ็ดสายฟืนสายไฟตัดปัดตัด
ว่า
สายไฟอย่างเดียว
มีไอ้ แนวงัดกับหัวตะปู แนวงัดแว่ตะปูนะ
หาบางไฟเสื้อของเราได้มานำ
นะ นี่แม่นี่แม่
อืมมีเบิดละ
อันเดียวใส่ได้เรายางเนาะผสม
เงานี่แหละพ่อ
ว่าตัวทำ
อืม
สู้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 โอ้ยอย่างผู้เดียวเฮ็ดบัตรเอาเมาเฮ็ดเบิดเด้อผู้อันเด้อ
เอาได้ร้อย
ใช้ได้ใช้ได้ ผู้อื่นบ่บายเด้อบัด ว่าไอ้นี่คือกูมูละ
อยู่
ว่าก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็
ผู้เฮ็ดคือโอยว่าซั่นว่า
โอ้ยจะเห็นเลย
ออกไม่ได้เดี๋ยว
ต้องไปเบิ่งบักแขกแน่ ที่ไปขับรถเกี่ยวเขา เฮ็ดหน้าคนจะได้เห็นยังไงเนาะ
เออ
มันนวลเอาอย่างเดียวเลย
แท้เกี่ยวเจ้า
นี่จะมันเลยครับ
ตึ้งตึ้งไอ้
บักมือแท้เป็นผู้สั่ง
ตึ้งอัน
บักมือหัดเป็นผู้ปั้น
ตึ้งอัน
เกี่ยว
ตึ้งไอ้ยังก่อนรถรถอัน รถถ้อยติ
เออ ว่าสบายเลย
รถถ้อย ไฟแหลมที่มาถ้อยไฟแหลมอยู่
รถไฟ แค่สองเที่ยวเที่ยวนึงไปรถสังเที่ยวนึงมาบ้านเขาเข้าร้อย เขาจ้างเขาอยู่ เจ้าของบ่ได้สิ้นเปลืองนี่ยังเนาะจ้างเขาอย่างเดียวเจ๊
โอ้ย บอกก้อนไปครับ
เอารถเจ้าของไปหาผู้ขับยาก ลูกก็บ่อยู่บักโนดก็ไปกรุงเทพ
เออบักนดสิมาง่ายบ่พ่อตา
มาบ่บ่
พ่อใหญ่ใจมาไปบัดนี้
มาพร้อมกัน
โอ้
เฮ้ยใจกับบักใจกันไปสิ
เฮ้ย
เอาไปเบิดต้องครอบครัว
ไปเบิดครอบครัว
ให้เขาเจ้าไปเที่ยวที
ไป
สาวว่าไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปหยังนะ
ขอเกิดท่านใดไปอยู่กลางขอกลางเกิด
โอ้ยแตนดำได้
สองแสน
อืม โอ้ยแตนมันมาตากเขาอยู่เนี่ย
มีรถ อุ้มเดียว สามอุ้ม
บ่พอหรอก
อุ้มนึงนี่เท่าไหร่ ตันนึงบ่ อุ้มนึงตันนึง
รถเพื่อนมันได้อุ้มเท่าไหร่เท่านั้นล่ะ
เฮ็ดงานวัด มีแม่ออกมาแต่งเพลคุณยายเฮาแต่งเพล มีคนมาเฮ็ดงานเตรียมงาน บุญฉลองโบสถ์ ตีกับแม่งแล้วบ่ เอาตี ตี
เสียบดีๆเด้อ